เขาไม่สมควรที่จะฟ้องในเรื่องนี้ค่ะ เพราะว่า
อืม
สิ่งที่หนูพูดในรายการโหนกระแสก็คือ ไม่ได้มีแบบเรื่องที่ไม่มีความจริงเลยค่ะ หนูพูดความจริง ก็เลยไม่ได้คิดว่าเขาจะเอาเรื่องนี้มาฟ้องค่ะ มันเกินกว่าเหตุมากๆเลยค่ะ แล้วก็ เขาไม่ควรทำตั้งแต่แรก คือไม่ คือการนอกใจเราเนี่ย หนูว่าหนูมองว่าหนูเสียใจไปแล้วนะคะ แต่ที่เขาไปโพสต์ว่าเรามีชู้ หนูยิ่งเสียใจมากกว่าที่ เอ่อ เขามาทำให้เราเสียหายไปด้วย
อืม
ความบริสุทธิ์ของเรามันสำคัญใช่ไหมคะ ตอนนั้น แล้วทีนี้พอมาเจอกับผู้ชายคนนี้ พอเราได้ เอ่อ แบบได้เสียอะไรกัน หนูก็คิดว่าอยากให้เขาเป็นผู้ชายคนแรก แล้วก็เป็นพ่อของลูก แล้วก็เป็นคนสุดท้ายของเราอะไรประมาณนี้ คือไม่มีอะไรเลย แต่ทำไมหนูถึงตัดสินใจอยู่กับเขา เพราะเขาคือคนแรกของหนูค่ะ
ว่าทางพี่เอ๋ ก็จะฟ้องกับครูไพบูลย์เหมือนกัน ในข้อหาพรากผู้เยาว์อ่ะในคำถามว่าพรากผู้เยาว์อันนี้เป็นข้อสงสัยจากพิธีกรนะคะ ก็คือ เราสามารถฟ้องได้ไหม อันนี้เราเคยไปปรึกษากับทนายหรือยังคะ
ปรึกษาแล้วค่ะ
ว่ามันพรากผู้เยาว์ได้ไหมในเมื่อที่แบบว่าการพรากผู้เยาว์เนี่ย ต้องเป็นผู้ปกครองเท่านั้นถึงจะอ่า พรากผู้เยาว์ได้ อันนี้พิธีกรเข้าใจถูกหรือเปล่า
อันนี้จากที่พี่ทนายพูดให้หนูฟังเมื่อวานนะคะ ว่าที่ที่หนูโพสต์ว่าเป็นคดีพรากผู้เยาว์นี่หนูคือมันเป็นศัพท์ของหนูอะค่ะ แต่ว่าจริงๆในทางกฎหมายมันมันบอกว่าเป็นคดีกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีค่ะ อันนี้คือถึงผู้ปกครองหรือว่าคน คนญาติพี่น้องหรืออะไรไม่ได้แจ้งความ แต่ว่าถ้าเป็นพลเมืองดีเห็นเหตุการณ์ ที่เด็กโดนกระทำชำเราก็สามารถแจ้งความได้
อ๋อ แต่ก็ต้องเป็นผู้ปกครองไหมคะที่สามารถจะฟ้องได้
ไม่ค่ะ เห็นพี่ทนายบอกว่า ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ปกครอง เพราะว่าถ้าถ้าเป็นพลเมืองดีคือประชาชนทั่วไปเลย เห็นการกระทำเรื่องนี้ ก็มันมันผิดต่อสังคมอะค่ะ ผิดต่อ เด็กด้วยที่อายุยังไม่ถึงสิบห้าปีเขายังไม่มีวุฒิภาวะในการตัดสินใจ มันก็เป็นความผิด
ครูไพบูลย์นะคะ บอกว่า จะผิดได้ไงเพราะ คนคนนั้นก็เป็นเมียเขา แล้วก็ยินยอม แล้วเขาเพิ่งจดทะเบียนสมรสไป ยิ่งเอาผิดอะไรไม่ได้เลย ทนายได้บอกไหมคะว่าอย่างเงี้ยมัน มันยังไง
คือหนูไม่ได้ฟ้องตอนนี้นะคะ ไม่ได้ฟ้องตอนที่เขาเป็นผัวเมียกันแล้ว แต่หนูฟ้องเมื่อสามปีที่แล้ว เพราะว่ามันยังคดีมันยังไม่หมดอายุความอะค่ะ อายุความมันก็ประมาณสิบห้าปีที่หนูไปอ่านมาค่ะ
อ๋อเอาถ้าอย่างนี้ ถ้าฟ้องตั้งแต่สามปีที่แล้วใช่ไหมคะแล้วตอนเนี้ยคือปัจจุบันเนี่ยเขาก็คือจดทะเบียนสมรสกันแล้วนะคะก็เป็นผัวเมียกันแล้ว
ก็คือเราก็
อืม
เหมือนกับว่า ฟ้องที่เกิดเหตุตอนนั้นไม่ใช่ตอนนี้อะค่ะ
อ่าโอเค โอเคค่ะรู้เรื่องเลยแต่ก็ยังฟ้องได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าโอเคค่ะ แล้วตอนเนี้ย ได้ปรึกษากับทนายยังว่าเราจะทำยังไงต่อไป ยังดำเนินคดีอยู่อยู่อยู่ไหมตอนณณตอนเนี้ย
ก็คุยค่ะ เมื่อวานนี้พี่ทนายก็มาถึงบ้านเลยค่ะ มาหาครอบครัวหนูด้วย แล้วก็ ก็มีหลักฐานหลายๆอย่างที่หนูเก็บไว้ทุกอย่างเลยค่ะ เพราะ โทรจริงๆแบบของหนูมันหาไม่เจอแล้วล่ะค่ะ หลักฐานนั่น แต่ว่า หนูลบหนูลบเฟซบุ๊กลบบัญชีไปแล้วค่ะ แต่ว่าหนูก็ส่งให้เพื่อนที่สนิทหนูแล้วก็น้องสาวหนูไว้ค่ะ ก็ยังมีหลักฐานอยู่ตอนนี้ก็รวบรวมหลักฐานกันอยู่กับพี่ทนายค่ะ
อืมแต่ได้ข่าวว่าทนายเกิดผล จะช่วยทำคดีนี้ให้
ก็เห็นพี่ทนายเกิดผลทักแชทมาส่วนตัวเลยค่ะ หนูก็ตอนแรกก็ ไม่ได้คิดว่ามันจะเป็นเรื่องใหญ่อะไรขนาดนี้ แต่ว่าตอนที่หนูไปโหนกระแสก่อนที่จะออกรายการ หนูก็ต้องคุยกับทนายเกิดผลก่อน ที่จะเข้ารายการว่าเรื่องนี้หนูพูดได้ไหมคะ เรื่องนี้ถ้าหนูพูดไปจะโดนฟ้องไหมคะ แล้วก็ทนายก็บอกว่าอันนี้พูดได้ เราไม่ได้ไปใส่ความ เราพูดความจริง ค่ะ